นี่กูค้างเหรอ อ่ะนี่กูค้างกูไม่นะ จะช่วยนี่กูค้างเนี่ย คือเกมนี้มันค้างบ่อยมากเวลาจะกดอะไรเนี่ย นะก็ทนดูเพจ ยังไงผมก็ทำมาให้พวกคุณทุกคนแล้ว นะ คน เฮ้ย โอ้ค้างน่ะ โอเค เจอซัดด้วย เดี๋ยวนี้กูค้างหนักขนาดนี้เหรอเนี่ย มาความเร็วระดับโซนิกยังอายเฮีย ปืนในคันนี้แรงมากเลยนะตีกลมๆก็300 damage อ่ะมันจะเป็นปืน autocannon เว้ย เป็น autocannon เข้าใจมุ้ง เก็บไปหนึ่งตัว สวยสวยพี่สวย สวยพี่สวยครับสวยพี่สวย สวยพี่สวยสวยพี่สวย สวยพี่สวย สวย ยิงปืนยิงมันไปหนึ่งที no no please please มึงอย่าทำแบบนี้ดิเดี๋ยวกูตายเหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้กะโหลกโป้ง ไอ้รถแซ่บ ไอ้รถแซ่บไหนวะ ปู ดูไว้ อีกหนึ่งนัด ปล่อยมันเน่าไว้อยู่ตรงนั้นยังไงก็มีคนมาล้านมาแหละ เชี่ยไม่มี โอ้ยเพื่อน เอาเฮ้ยกระสุนมึงหมดเหรอวะ เออขัดใจกูหายเหี้ย ปืนลั่น ยิงตูดแม่ง
อ่ะแล้วทำไมลงไปอ่ะ
ชัยชนะ
มันแค่ซึมหรือว่าไหลโจกเลยตอนนี้
ไอ้ยังมาปิ้งกับคิด โคโค่เป็นไงบ้างลูก หนูน้อย แต่สุดท้ายที่ผมพูดตะกี้นี้ ผมก็แค่เล่นกับสัตว์เลี้ยงอ่ะ
ก็โยนใส่ถังแล้วก็เก็บเศษ
โย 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 รถที่ผมใช้เป็น amx12t ซึ่งผมเรียกว่ากระจอก
อ่ะขนมปังให้โคโค่
ก็
มันชอบกินถั่วแดง น้องรู้
นี่ค้าขนาดนี้เลยนะ มา12ที2คันก็600 damage ได้เหี้ย ว้าว เชี่ย เฮ้ย เฮ้ยรอแกงแบงมันทีเดียวเลยเพื่อนมึงไปกลัวทำหอมเลย เชี่ยกูรู้แล้วไอ้เหี้ยไวชิบหาย อ๋อ เฮ้ย จะทำเพื่อนคุยอ่ะ ไม่ สุดมุมกดมันแย่ สัตว์มุมกดแย่ชิบหาย สองนัดไอ้เหี้ย แมว แมวแมว แมว แมวไอ้เหี้ย เออ โอ้ โห กูเกือบตายเหี้ย อ่ะ โอ้ย โอ้ยรถถังจิ๋ว ถังจิ๋วตกใจเหี้ยทำไงดีเนี่ยรถถังจิ๋วสองคัน เอ้าปืนลั่นเหี้ย โอ้ยพลาดพลาดพลาด จัด มาทกสองเหี้ย เดี๋ยวมึงโดนรถอะไรยิงว่าเกือบตาย <laughs> มึงบ้ามึงขี้เลยมึงยังกล้ามาสู้อีกเนาะ รับภารกิจก่อน เกมนี้มันจะบ้าๆบอๆแบบเนี้ย เป็นไงบ้างลูก โอ้โหเป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้าง โคโค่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  ฮี สลามิยาโคโค่คือหนูร้องว่า ว่าจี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  โคโค่จี อะไรก็ โอ้โห หนูจี๊ดโคโค่หนูร้องจี๊ด หนูน้อยหนูร้องจี๊ด โคโค่หนูร้องจี๊ดเป็นไงบ้าง ถามว่าโคโค่คือตัวอะไรนะ มันคือหนูที่เพื่อนบ้านฝากเอามาเลี้ยงอะ
มูลอินเทอร์เน็ตเดือนละเท่าไหร่ เดือนตั้ง300แอปโซเชียลนี่กินค่าเน็ตเยอะมาก
โอ้ย เป็นไงบ้างลูก โคโค่มันคือหนูอะหนูที่ เอามาเลี้ยงหนูที่ เอาเลี้ยงไงโคโค่ เปิดเว็บแคมให้ดู เอ้าเฮ้ย เอาเฮ้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โค นี่นะนี่นะนี่นะนี่แน่ นี่เราจะตัดเธอ ไอ้โคโค่นี่แกเป็นบ้าอะไรแกเนี่ย สวนเข้าไปเลยโคโค่คนนี้ โคโค่ หนูเจ๊โคโค่ โคโค่ โคโค่ หนูคือหนูคือโคโค่ลงมาเจ๊เจ๊เจ๊ มันก็ คง บ้านก่อน อีหนูตัวทวงเนี่ย เป็นไงบ้างลูก อีตัวทวงอี หนูสา เอาลบดิ เอ้า คอมผมก็ค้างเออแบบนี้แหละ ต้องคิดมากคอมผมก็จะค้างเออแบบนี้แหละ โอ้โห เข้าไป มา ทีนี้ซีเรียส มาทีนี้ซีเรียสครับฟู มาสไตล์ที่เราจะเล่นกันแล้ว ครับ เดี๋ยวผมอัดให้จบก่อนครับ แม่อยู่อะ อะไรครับแม่ โดนลั่นไปหนึ่งนัด ตัวนี้แล้วโอเคโดนยิงพังละ มาแล้วจ้า รถถังเรายิงมาแล้วจ้า ครับ กินครับ ว้าว ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวผมทำคลิปจบก่อนครับ โอ้วะ อีกสัก ตาเดียวคงไม่เป็นไรหรอก ว้าว ว้าวอุ้ย เร็วเกินไปจนฉันควบคุมไม่ได้ แดง แดงแป๊ดเลย แดงนี่หว่า หน้าเบอร์นิ่งมั้งเฮีย
ได้แล้วลูก
แม่ผมบอกเดี๋ยวทำคลิปเสร็จก่อน
เอาแม่ไม่ได้ยินแม่ขอโทษ ขอโทษครับ
โอเคไม่ต้องสนใจมันหรอกมาสนใจรถผมดีกว่า อีผมไม่ได้ถามแม่ตัวเองนะโอเคให้ทุกคน กำลังจะจอ เยี่ยมผมครับเดี๋ยวไปชิม ก่อนนะ ชิม เดี๋ยวไปชิมเฟรนช์ฟรายก่อนนะ บาย
ไอ้โคโค่มันจะกินไหมหรือว่ามันกิน แล้วให้มันกิน เดี๋ยวท้องอิ่มเดี๋ยวก็หายเครียดลูกมากินเฟรนช์ฟราย มันจะดราม่ากว่าทุกเรื่องไม่ได้นะ
Is that one thing และจะแบบ Is that one thing นะมึง Is one thing มึง Is that one thing หาซอสเหรอ โคมาเขาเหรอ กินไหม เดี๋ยวพี่ซัดเล่นเสร็จแล้วซัดจะกลับมาป้อนโกโก้นะโอเคไหม โอเค กลับมารถถังเราต่อ โห นี่เกมเราโหลดช้าขนาดนี้เลย
มึงบอกมาสิว่ามึงร้องไห้ทำไม
โห
มึงบอกมา
รถถังยักษ์
ยังไม่เข้าใจเลย
เจอรถถังยักษ์ด้วย ระวังไว้เลย โจมตี เดี๋ยวมึงไอ้สีมองเท่งดอกเหี้ย
เอาก็ไม่อร่อยแล้วลูก ร้อนๆไม่กินจะกินมันนิ่มนะ
แม่แป๊บนึงเดี๋ยวเล่นตานี้จบ
มากินก่อน
โอเคพอใจแล้วทุกคน
ลูกร้องไห้มาแล้วลูกมึงร้องไห้ทำไม ฮะ
โอเคพอใจแล้วทุกคน โอเคบ๊ายบาย